ตัดกลับมาครับดูเกมในสนามกันต่อครับเฟดดี้ ออกมาแล้วอิทธิวัฒน์ออกซ้ายครับ แล้ววัฒนากรให้พื้นที่นี้โฉบออกมาเอาบอลของทางปาติกกุสตาฟสันปาติกนะครับโยกตัดเข้าในปาติกเลือกเข้ามาแล้วอัดเลยโอ้โหตรงนี้เฉียบขาดเลยครับเป็นสี่ต่อหนึ่งครับยิงอัดเสาไกลของปาติกกุสตาฟสันครับ
โอ้โหลงมาแล้วก็ <laughs> ทีมนำอยู่ทำให้ความมั่นอกมั่นใจมัน มาครบไปหมดเลยครับ แพทริก กุสตาฟสัน ประตูที่สี่ของทาง บี จี นี่กลายว่า ยิงขาดไปเลยนะครับ สี่หนึ่ง ของ บี จี เนี่ยโอ้โหก็ทำให้ช่วงเวลาที่เหลือนี่ก็ ยิ่งสบายใจกันไม่ใหญ่ครับแฟนบอล ดูให้มาเนี่ยเดี๋ยวได้วัดได้ดูกันอีกทีอยู่แล้วนะครับ แต่ดูสเต็ปตรงนี้ก่อนนะครับ แพทริกโอ้โห ลากมานี่ขาดเลยครับ ดูทรงวุฒิ โดนเนี่ยครับโอ้โหหลอกตรงนี้เข้าสายแล้วยิงลูกนี้เนี่ยโอ้โหยากซะด้วยนะครับ ลงมาเนี่ยจังหวะยัง ดูสปีดจะเร็วกว่าทรงวุฒิที่เล่นมาก่อนหน้านี้อยู่แล้วด้วยนะครับ แต่ก็ยิงลูกนี้ก็ ทั้งสเต็ปเท้าและการยิงก็วางเท้าได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับ แต่ อาจจะต้องเช็ค เช็คแล้วครับไม่มีปัญหาครับอยู่ในลายครับ ประตูนี้ของทางแพทริก กุสตาฟสันนะครับสี่ต่อหนึ่งนะครับนาทีที่แปดสิบห้า